ตอนนี้พี่เดือดร้อนมากอ่ะพี่ต้องการใช้เงิน พี่อยากจะกู้เงินแล้วก็ให้แนนมาช่วยค้ำประกันให้หน่อยได้ไหม
ฮัลโหลพี่ฮันนี่ พี่ฮันนี่ เจ้าหนี้พี่อ่ะ เขามาทวงหนี้ที่ฉันน่ะแล้วก็กำลังจะเอาของไปด้วยนะพี่ ฮัลโหลพี่ ฮัลโหลพี่ฮันนี่ ฮัลโหล
ไม่มีอะไรค่ะพี่ชวิน ก็แค่พวกขอทานมันเดินผ่านหน้าบ้านเท่านั้นเองนะคะ
ทำไมพี่พูดแบบนั้นน่ะเราเป็นเพื่อนกันนะพี่ พี่คืนเงินฉันมาเถอะนะสักก้อนหนึ่งก็ยังดีอะพี่
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ไป
โอ๊ย ทำไมพี่ฮันนี่ทำกับฉันแบบนี้อ่ะ
ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก ดูพวกแกแต่งตัวดิ สกปรกเหม็นขนาดนี้ พูดจาก็ไม่รู้เรื่อง พาลูกแกกลับบ้านนอกไปเลยนะ
ฉันกลับไม่ได้ พี่เห็นกับความเป็นเพื่อนของเราเถอะนะที่ฉันเคยช่วยพี่ไว้อ่ะ
มาทวงบุญคุณอะไรตอนนี้ ฉันไม่เคยเห็นแกเป็นเพื่อน
ฉันไม่ได้มาทวงบุญคุณแต่เนี่ยเป็นเอกสารที่พี่ให้ฉันค้ำประกันไว้นะพอพี่ไม่จ่ายมันอ่ะมันก็มาทวงเงินที่ฉัน
แล้วยังไง
พอมันมาทวงเงินที่ฉันอ่ะตอนนี้ฉันก็หมดเนื้อหมดตัวแล้วนะพี่แถมมันยังขู่อีกว่ามันจะทำร้ายฉันกับลูกอ่ะ
แม่ครับ ผมกลัว
ไม่ต้องกลัวนะลูกเรามาหาป้าฮันนี่แล้วป้าที่ต้องช่วยเราได้ลูกนะพี่ฮันนี่
ก็แกโง่มาค้ำประกันให้ฉันตั้งแต่แรกเอง ช่วยไม่ได้
ถ้าพี่ไม่เห็นกับฉันน่ะ พี่เห็นกับลูกฉันก็ได้นะ
ฉันไม่เห็นแก่ใครทั้งนั้นอะ ออกไป
เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกันนะฮันนี่
พี่ชวิน ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็แค่พวกขอทานมาขอข้าวขอน้ำกินก็เท่านั้นเอง ออกไปเลยนะ อย่าให้เห็นหน้า แนน
อ้าวพี่ กินข้าวด้วยกันไหม
ไม่อ่ะ ที่พี่มาวันนี้คือพี่มีเรื่องเดือดร้อนอยากจะรบกวนแนนหน่อยอ่ะ
เรื่องอะไรเหรอพี่
คือตอนนี้พี่เดือดร้อนมากอ่ะพี่ต้องการใช้เงิน พี่อยากจะกู้เงินแล้วก็ให้แนนมาช่วยค้ำประกันให้หน่อยได้ไหม
แต่ว่าฉันไม่มีหลักทรัพย์อะไรเลยนะอีกอย่างฉันก็ไม่ได้ทำงานประจำด้วย
แต่ว่าแนนก็มีบ้านหลังนี้แล้วก็มีที่ดินไม่ใช่หรอ เอาที่ดินมาค้ำประกันให้พี่หน่อยนะ
ที่ดินของฉันเลยเหรอ
นะแนนนะคือตอนนี้พี่เดือดร้อนมากเลยอ่ะแนนช่วยพี่หน่อยนะ
แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ไม่หรอกแนนเราเป็นเพื่อนกัน พี่ไม่ทำแบบนั้นหรอกพี่สัญญานะว่าพี่จะไม่ทำให้แนนเดือดร้อน พี่จะรีบหาเงินมาคืนให้เร็วที่สุด พี่ไม่อยากจะกู้เขานานด้วยอ่ะแค่สองสามเดือนก็พอนะ
ก็ได้จ้ะ
ขอบใจนะแนน
ไม่เป็นไรนะลูก อดทนหน่อยนะ
แม่ครับ ตั้งแต่ป้าฮันนี่ยืมเงินแม่ไป ป้าฮันนี่เขาได้คืนแม่บ้างหรือเปล่าครับ
ก็คืนนะลูก แต่คืนมาแค่งวดแรก แล้วป้าเขาก็หายไปเลย จนกระทั่งหกเดือนต่อมา
สามพันจะไปพออะไร เพื่อนน้องน่ะ กูเจ๊ไปเป็นแสน
เจ๊จ๊ะแต่ว่าทั้งเงินทั้งตัวฉันมีอยู่แค่นี้จ้ะ ค่าเทอมลูกชายฉันน่ะฉันก็ยังไม่ได้จ่ายนะจ๊ะ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เจ๊เลยนะ ถ้าไม่มีเนี่ย เจ๊คงต้องเอาของไปขายแล้วล่ะ มา
เจ๊จ๊ะฉันขอร้องกันนะเจ๊อย่าเอาของของฉันไปเลยนะจ๊ะพี่นะเจ๊นะ
น้องจ๊ะ เจ๊น่ะทำตามกติกานะ กู้เนี่ยมันก็ต้องใช้เขา และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้างวดหน้าไม่มีใช้ให้เจ๊ บ้านกับที่ดินเนี่ย เจ๊จะยึดให้หมด เข้าใจนะ
ฮัลโหลพี่ฮันนี่ พี่ฮันนี่ เจ้าหนี้พี่อ่ะ เขามาทวงหนี้ที่ฉันน่ะแล้วก็กำลังจะเอาของไปด้วยนะพี่ ฮัลโหลพี่ ฮัลโหลพี่ฮันนี่ฮัลโหล
แม่ครับ แล้วคืนนี้เราจะนอนที่ไหน ไม่นอนข้างถนนเหมือนเมื่อวานแล้วนะครับ
งั้นคืนนี้เราไปขอวัดนอนก่อนได้ไหมลูก แม่ขอโทษนะ
แม่ครับ นั่นเจ้าหนี้หรือเปล่าครับ
ไปไหนของมันวะ
ไปลูกหนีเร็ว
อย่าหนีนะตามมันไป ไป
เร็ว
โอ้ย มึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ โคตรเหนื่อยเลยหยุดเดี๋ยวนี้นะมึง
เอ้ย
โอ๊ย
เป็นไรเปล่าคุณ มีคนตามมา มานี่
อะไร จะไม่ไหวแล้วนะรอด้วย
ลูก
ขอบคุณมากนะคะ
เออเดี๋ยวครับ เราเคยเจอกันมาก่อน ไม่แน่ใจว่าคุณจะจำได้ไหม
คุณคะ รถเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
รถผมเสียนะครับ พอดีจะไปรับนาย แล้วโทรศัพท์ก็ดันใช้ไม่ได้ด้วย
งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ ยืมโทรศัพท์ฉันไปก่อนก็ได้ค่ะ
ผมคงต้องรบกวนหน่อยนะครับ
แล้วถ้าคุณร้อนยังไงเข้าไปนั่งพักที่บ้านฉันก่อนก็ได้นะคะ เพื่อนๆฉันอยู่กันเยอะเลย ไม่ต้องเกรงใจค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
อ๋อ คุณที่เคยรถเสียแถวบ้านฉันนี่คะ
ใช่ครับอย่าหาว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าคุณวิ่งหนีอะไรมาแต่ผมเชื่อว่าคุณเป็นคนดีนะครับ บอกผมได้ไหมครับว่า เกิดอะไรขึ้นเผื่อผมพอจะช่วยได้
แม่ให้พี่เขาช่วยเถอะนะครับ ผมกลัวคนทวงหนี้
คนทวงหนี้
ค่ะ คือพี่ฮันนี่รุ่นพี่ฉันนะคะ เอาชื่อฉันไปค้ำประกันเอาไว้ แล้วเขาก็ไม่ยอมไปจ่ายหนี้อะค่ะ เจ้าหนี้ก็เลยมาทวงที่ฉัน
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วบ้านคุณฮันนี่อยู่ไหนล่ะครับ
บ้านพี่ฮันนี่อยู่ท้ายตลาดอะค่ะ บ้านที่หลังใหญ่ที่สุด
เป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆด้วย
คืออะไรอะคะ
เปล่าครับ ผมว่าคุณรีบไปคุยกับรุ่นพี่คุณดีๆดีกว่านะครับแล้วก็ลองให้โอกาสเขาดูตอนนี้เขากำลังจะออกจากบ้าน คุณรีบไปเลยดีกว่าครับ
คุณพูดเหมือนคุณรู้จักพี่ฮันนี่เลยนะคะ
ผมยังบอกอะไรคุณมากไม่ได้ตอนนี้ครับ คุณรีบไปดีกว่าครับ เดี๋ยวจะไม่ทัน
ค่ะ
พี่ชวินคะ เดี๋ยวเราไปดูชุดแต่งงานกันดีกว่านะคะ
พี่ฮันนี่
พี่ชวินคะ เดี๋ยวฮันนี่มานะคะแป๊บหนึ่ง นี่ แกมาที่นี่อีกทำไม
พี่ฮันนี่ ฉันขอร้องเถอะนะ พี่ช่วยฉันเถอะ ตอนนี้ฉันไม่มีที่อยู่นะพี่ ลูกฉันก็ไม่ได้เรียนหนังสือเลยอะ
นี่มันเรื่องอะไรกันนะ
ไม่มีอะไรค่ะพี่ชวินก็แค่พวกขอทานมันเดินผ่านหน้าบ้านเท่านั้นเองละค่ะ
ทำไมพี่พูดแบบนั้นน่ะเราเป็นเพื่อนกันนะพี่ พี่คืนเงินฉันมาเถอะนะสักก้อนหนึ่งก็ยังดีอะพี่
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ แกอย่าเดินเข้ามาอีพวกสกปรกโสโครก
เดี๋ยวสรุปว่ารู้จักกันเหรอ
ไม่ค่ะพี่ชวินจะไปรู้จักได้ยังไงล่ะคะพี่ชวินก็รู้ว่าฮันนี่เนี่ยเป็นพวกผู้ดีไฮโซสูงส่งจะไปรู้จักกับพวกคนชั้นต่ำแบบนี้ได้ยังไง
ถ้าพี่บอกว่าฉันชั้นต่ำอ่ะพี่ก็ต้องชั้นต่ำด้วยสิเพราะเรามันก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
อีแนนปากดีนะคะ
หยุดนะฮันนี่
พี่ชวินปล่อยนะฮันนี่จะตบสั่งสอนมันข้อหาปากดีนะ
หยุดฮันนี่ พี่รู้ความจริงหมดแล้วนะ
ความจริงอะไรคะ
ก็ความจริงที่ฮันนี่ให้เพื่อนค้ำประกันและให้เพื่อนใช้หนี้แทนฮันนี่ไง
หมายความว่ายังไงอะ
พี่รู้ความจริงจากวังผา วังผา
เป็นอย่างที่คุณชวินคิดไว้จริงๆด้วยครับ คุณฮันนี่ให้คุณแนนเซ็นค้ำประกันให้ จนคุณแนนต้องเดือดร้อนครับ
ผมต้องขอโทษแทนอดีตแฟนผมด้วยนะครับที่ทำนิสัยแย่ๆแบบนี้ ต่อจากนี้ไปอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้หนี้แทนคุณเอง วังผาพาเขาไปพักได้
พี่ชวินคะ อดีตแฟนเหรอหมายความว่ายังไงนี่พี่จะเลิกกับฉันเหรอ
ใช่ เราเลิกกัน
พี่ชวินแล้วไหนพี่ชวินบอกว่ารักฮันนี่มากไงล่ะ
เคยรักแต่ไม่รักแล้ว ฉันจะไปรักผู้หญิงอย่างเธอทำไม ขนาดเพื่อนเธอที่เป็นเพื่อนแท้ยอมเสียสละให้เธอแบบนี้เธอยังหักหลังกับเขาได้เลย ถ้าเธอคบกับฉันในอนาคตเธอก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกัน อย่ามายุ่งกับฉันนะ แล้วออกจากบ้านผมไปเลยไป
อีบ้าอีบ้า